กินแบบอร่อยเลย
โอ้โห ดูพี่อ้วนทำไอ้
โอ้ยตายเดี๋ยวข้าม
ข้าวขาหมูหน่อย นั่นนั่น นั่นแน่
บอก
ดูแกทำนะ
นะตัวทำไมปลาจับเลยตาย มองตาตัวเลย
คนรอไง ทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆ ดูแกทำ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ฮะ ยังไม่เสร็จใช่ไหมยังไม่เสร็จโอเค ขายวันกี่ขา หมดนี่เลย
ขายวันละ
ฮะ
6ขาครับ
หกขาวันหนึ่งอย่างต่ำเนาะ
15 โลครับผม
15 โล
ครับ
อ๋อ
วันหนึ่ง 15 โลนะครับ
วันหยุดเท่าไหร่นะ
15 โลครับ
15 โล15 โลกี่ขา15 ขาเลยเนาะ
5 โล6ขาครับผม
หกขาเลย
ครับผม
แล้วทำไมไม่ขายให้ได้ตั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดีอีก
จบแล้วทีนี้
นี่อะไร ขายจานละเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่ครับ 40จ้า
40 บาท
ขายจานละ30จ้าพิเศษ40จ้า
อ๋อเหรอ สุดยอดสุดยอด
อะไรฟ้าจะไปออกรายการอะไรสัมภาษณ์เนี่ย
ฮะ
โอ้ย
อ่า
จะส่งไปให้ประยุทธ์ประยุทธ์จะได้คืนความสุขให้
ก็ได้เห็นว่าเนี่ยเราขายของไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
ประยุทธ์จะได้คืนความสุขให้ จะได้ไปนอนสบายเห็นไหมแม่ค้า
อืม ใช่ถูกต้อง
เอาอะไรคะ
เห็นไหมแม่ค้าข้างๆไอ้
ฟ้า
ฟุตบาทตรงตลาดห้วยขวางอ่ะ
ฟ้าอะไร
โอ้หมดแล้วเดี๋ยวนี้ตลาดห้วยขวางไม่มีเหลือแล้ว
เขาคืนความสุขให้จะได้ไป
เอาถุงใส่ไหม
ใช่
นอนมีความสุขไง
หมดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เหลือแต่ไอ้นี่แล้วเหลือแต่บันไดแล้ว อืม คือเขาชอบกินไอ้อะไรอะคากิมากเหรอมากกว่าเพื่อนใช่ไหมหรือว่ากินทุกอย่างไอ้คนที่มาซื้ออะ
ครับ ส่วนมากจะทานทุกอย่างไป
ทุกอย่างใช่ไหม อืม ผมชอบกินเลยขาหมูอะผมชอบกินแต่ว่าชอบเนื้อติดมัน
ครับ
ยิ่งถ้ามันยิ่งถ้าเป็นแต่มันเพียวๆยิ่งชอบ ผมเป็นคนแบบนี้ไง
ส่วนมากจะ ถ้าคนที่เขาทาน ไอ้ถ้าคน
อืม
สมัยก่อนนะ
ใช่
ที่เป็น คนจีน
อืม
เขาจะชอบทาน
ใช่ผมก็ชอบ ร้านขาหมูพี่อ้วนขสมก กินได้ทุกระดับประทับใจไม่มี ไม่มีบิดผิว
ครับ
อืม เสร็จแล้วครับโอ้โห
รสชาติ เหมือนเดิมตลอด
รอ
จบยังฟ้า
รอต้มยำปลาอยู่นานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไม่เริ่มจะได้